หลักธรรมแห่งการคบมิตร มิตรแท้มิตรด้วยใจมีสี่พวกได้แก่ หนึ่ง มิตรอุปการะมีสี่ลักษณะคือ หนึ่ง เพื่อนประมาทช่วยรักษาเพื่อน สอง เพื่อนประมาทช่วยรักษาทรัพย์ของเพื่อน สาม เพื่อนมีภัยเป็นที่พำนักได้ สี่ มีกิจจำเป็นช่วยออกทรัพย์เกินกว่าที่ออกปาก สอง มิตรร่วมทุกข์ร่วมสุขคือ หนึ่ง บอกความลับแก่เพื่อน สอง ปิดความลับของเพื่อน สาม มีภัยอันตรายไม่ทิ้งกัน สี่ แม้แม้ชีวิตก็สละให้ได้ สาม มิตรในประโยชน์มีสี่ลักษณะคือ หนึ่ง จะทำชั่วเสียหายค่อยห้ามปรามไว้ สอง คอยแนะนำให้ตั้งอยู่ในความดี สาม ให้ได้ฟังได้รู้สิ่งที่ไม่เคยได้รู้ได้ฟัง สี่ บอกทางสุขทางสวรรค์ให้ สี่ มิตรมีน้ำใจมีสี่ลักษณะคือ หนึ่ง เพื่อนมีทุกข์พลอยทุกข์ด้วย สอง เพื่อนมีสุขพลอยสุขด้วย สาม เข้าติเตียนเพื่อนช่วยยับยั้งให้แก่เพื่อน สี่ เขาสรรเสริญเพื่อน ช่วยผู้เสริมสนับสนุน
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ยิ่งนึกถึงวันเก่า นานนานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ